สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ
โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการยืนยันตำนานรูปแบบใหม่นะผมหรือว่าที่เรียกกันว่า Epic นั่นเองนะผมก็ มาดูในส่วนของคลิปโปรโมทกันก่อนเลยนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นส่วนของไฮไลท์ของฟีเจอร์นั่นเองนะครับผมเป็นเทนเนสเนอร์อโนนะครับผมแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของคลิปโปรโมทเลยทุกคนแล้วก็ signature มันอยู่ตรงนี้ทุกคนนั่นก็คือการ์ดตำนานรูปแบบใหม่ได้ผมหรือเรียกว่า Epic นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยผมสำหรับรูปแบบของตำนานรูปแบบใหม่ผมที่เรียกกันว่า Epic นี่นะครับก็จะมาใน eFootball 2023 เร็วๆนี้นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตและสรุปให้นะครับว่าตอนนี้นะครับ สำหรับการ์ด Epic ที่มีอยู่ในฐานข้อมูลนะผมมีทั้งหมด 30 ตัวด้วยกันนะครับผมทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าเลยนะครับ ก็จะมาทำการสรุปให้ในคลิปนี้นะครับว่า 30 คนหรือว่า 30 Epic นี้นะครับจะมีใครกันบ้างนะผมหน้าตาเป็นแบบไหนกันบ้าง ก็มีหน้าเก่าหน้าใหม่มีใครกันบ้างก็มารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับก่อนไปเริ่มรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง 50,000 Subscribe แล้วนะทุกคนฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
วันนี้ผมมีเพจเติมเกมมาแนะนำนั่นก็คือเพจของ OverTopup นั่นเองนะครับบริการเติมเกมมากมายหลากหลายเกมนะครับผมราคาถูกปลอดภัยและรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวนะครับสาย eFootball หรือ PES 2022 ของเราก็มีนะครับราคาทองก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนอยากเติมราคาไหนอยากได้ทองเท่าไหร่ก็สามารถทักไปสอบถามพูดคุยได้ที่แฟนเพจ OverTopup นะครับผมหรือจะเป็น Line @OverTopup ได้เลยนะครับสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับ
โอเคทุกคนก็เรามาเริ่มกันที่ 3 คนแรกทุกคนหรือว่า 3 เวอร์ชันแรกนั่นเองนะครับนั่นก็คือคิงคาซูนั่นเองครับผมหรือว่ามิอุระนั่นเองนะครับก็ มีทั้งหมด 3 เวอร์ชันด้วยกันเองนะครับผมสำหรับการ์ด Epic หรือว่า Epic Card นั่นเองครับสำหรับคิงคาซูหรือว่ามิอุระนั่นเองครับก็ มีทั้ง 3 สโมสรตามนี้เลยนี่นะครับผมแล้วก็คนต่อมาผมเป็นซิโก้ในผมเป็นอีกหนึ่งสโมสรใหม่ที่ยังไม่เคยมาใน eFootball นั่นเองนะครับผมสำหรับซิโก้ในเวอร์ชันนี้นั่นเองนะครับ ก็มาในตำแหน่งของ AMF เช่นเคยนั่นเองครับผมสำหรับซิโก้และต่อมาผมเป็นตำนานรูปแบบใหม่หรือว่า Epic ของนักเตะญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมนำทัพโดยนากามูระนะผมนากาตะแล้วก็เดียโก้ฟอรันในชุดของเจลีกนั่นเองนะครับแต่สำหรับเดียโก้ฟอรันนะผมไม่ได้มีแค่เวอร์ชันของเจลีกเท่านั้นนะครับยังมีนี่เลยทุกคนเป็นเวอร์ชันของแอตเลติโกมาดริดนะผมและก็ปิดท้ายด้วยเวอร์ชันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมสำหรับเดียโก้ฟอรันนะครับและเมื่อพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับผมก็มาดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมสำหรับนักเตะ Epic หรือว่าการ์ดตำนานรูปแบบใหม่ครับผมก็มีตามนี้เลยนะครับผมก็ มีเดโก้ฟอรันเมื่อกี้นะผมแล้วก็เอ็ดดี้โคนะผมโดเวยยอร์กแล้วก็ไบรอันร็อบสันนี่นะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับ ตำนานรูปแบบใหม่หรือว่า Epic ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคนนะผมนั่นก็คือ นี่เลยนะครับผมเป็นเดวิดแบ็คแฮมนั่นเองนะครับผมแต่ว่าในฐานข้อมูลตอนนี้ยังไม่มีรูปภาพที่ชัดเจนนะครับผมสำหรับเดวิดแบ็คแฮมนะครับก็ ทั้งหมดก็คือมีทั้งหมด 5 คนด้วยกันนั่นเองครับผมสำหรับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วทุกคนก็ไปดูที่สโมสรต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับสโมสรต่อมาเป็นอาร์เซนอลนะครับทุกคนมีทั้งหมด 3 คนด้วยกันนั่นเองครับผมหรือว่า 3 ตำนานนี่นะครับก็นำทัพโดยแพทริกเวร่านะครับผมโรแบร์ปีเรสแล้วก็ปิดท้ายด้วยเฟรดดี้ลุงเบิร์กนั่นเองนะครับก็เป็น 3 ตำนาน3 Legendary นะผมที่มาในรูปแบบของตำนานรูปแบบใหม่นะผมหรือว่า Epic นั่นเองนะครับก็ตามนี้เลยนะผมสำหรับ 3 ตำนานของปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองนะครับ และสโมสรต่อมาเป็น FC Bayern Munich นั่นเองนะผมประมาณนี้เลยครับนำทัพโดยโอลิเวอร์คานนะผมเบซิเลเต้ลิซาลาโซผมปิดท้ายด้วยชาบีอาลอนโซนั่นเองนะครับ ก็เป็น 3 ตำนาน3 Legendary ครับผมถือว่า 3 Epic ใหม่นั่นเองครับผมที่ จะมาให้เปิดในเร็วๆนี้นี่นะผมสำหรับของ Bayern Munich นี่ครับผมแล้วก็ยังมีนี่เลยนะครับเป็นอูลี่เฮอร์เนสครับคนสำหรับตำนานคนใหม่นะผมที่ยังไม่เคยมาให้เปิดในเกมนั่นเองนะครับก็เป็นตำแหน่งของ RWF ทุกคนหรือว่ากองหน้าฝั่งขวาได้ผมหรือว่าปีกขวาเนี่ยครับก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนั่นเองครับผมสำหรับตำนานของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับถือได้ว่าเป็นตำนานหน้าใหม่นั่นเองนะครับไปต่อคนต่อไปนะครับทุกคนนั่นก็คือสโมสรของ FC บาร์เซโลนานั่นเองนะครับสำหรับ FC บาร์เซโลนาครับทุกคนนำทัพโดยโยนคาฟนะผมคาร์เลสปูโยและก็เดโก้นั่นเองครับเป็น 3 ตำนาน3 Legendary หรือว่า 3 Epic ของ FC บาร์เซโลนานั่นเองนะครับและไปต่อกันที่สโมสร partner หน้าใหม่นะผมนั่นก็คือ AC มิลานนั่นเองครับก็มี 3 คนเช่นกันนะครับ นำทัพโดยเยินน้อยนะผมโรนัลดินโญ่นั่นเองครับผมมาร์กอสคาฟูและก็ ตำนานคนใหม่ผมนั่นก็คือคาเรนเซดอฟนั่นเองนะครับผมตามคลิปที่ มีการโปรโมทเมื่อกี้เลยนี่นะครับผมสำหรับคาเรนเซดอฟนั่นเองนะครับ ก็ตามนี้เลยครับผมสำหรับปีศาจแดงดำหรือว่า AC มิลานนั่นเองนะครับผมปิดท้ายด้วย อีกหนึ่งสโมสร partner หน้าใหม่เช่นกันนะผมนั่นก็คืออินเตอร์มิลานนั่นเองนะครับก็ นำทัพโดยสไนเดอร์นะครับผมโลธามาเทอุสครับผมแล้วก็เดนิสเบิร์กแคมป์ในสีเสื้อของอินเตอร์มิลานนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยผมสำหรับนักเตะทั้งหมดที่มีอยู่ในฐานข้อมูลนะผมสำหรับนักเตะตำนานรูปแบบใหม่หรือว่า Epic นั่นเองนะครับก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีการนำมาให้เราได้เปิดตามล่ากันเมื่อไหร่นะผมอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับแต่ว่าในฐานข้อมูลตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดประมาณนี้เลยนะครับผมก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมหรือว่าคิดว่าใครโหดที่สุดกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้เลยครับผมแต่ว่า อยากเปิดอยากตามล่ามากๆแล้วนั่นเองครับผมก็ในส่วนของรายละเอียดค่าพลังต่างๆวันนี้ก็ต้องรอดูเมื่อเข้ามาในตัวเกมจริงๆอีกทีแล้วกันนะครับโอเคตามนี้เลยทุกคน หากผิดพลาดกันไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้ผมมีเพจเติมเกมมาแนะนำนั่นก็คือเพจของ OverTopup นั่นเองนะครับบริการเติมเกมมากมายหลากหลายเกมนะครับผมราคาถูกปลอดภัยและรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวนะครับสาย eFootball หรือ PES 2022 ของเราก็มีนะครับราคาทองก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนอยากเติมราคาไหนอยากได้ทองเท่าไหร่ก็สามารถทักไปสอบถามพูดคุยได้ที่แฟนเพจ OverTopup นะครับผมหรือจะเป็น Line @OverTopup ได้เลย
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.